ฝนตกติดต่อกันหลายสัปดาห์ทำไมน้ำดิบในคลองประปาจึงขุ่นอย่าเพิ่งด่วนตอบนะครับว่าเพราะฝนตกน้ำในคูคลองยังใสอยู่เลยติดตามไปพิสูจน์พร้อมๆกันนะครับ จู่โจมคลองประปาจุดที่ผมเดินตากฝนอยู่นี่นี่แหละครับริมคลองประปาหน้าสำนักงานใหญ่การประปานครหลวงถนนประชาชื่นเขตหลักสี่มองลงไปที่คลองประปาจะเห็นน้ำประปามีสีขุ่นคลักเหมือนน้ำในท้องไร่ท้องนาในชนบทต้นน้ำปากคลองประปาอยู่ที่วัดสำแลตำบลกระแชงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีห่างจากจุดนี้ไปประมาณยี่สิบกิโลเมตรครับเมื่อไม่มีน้ำไหลมาปะปนแล้วน้ำในคลองประปาขุ่นได้อย่างไรครับ จู่โจมคลองประปาถนนสงประภามองเห็นท่อน้ำสีฟ้าขนาดใหญ่นี้ไหมครับนี่แหละท่อเมนน้ำประปาก่อนที่จะแยกย่อยไปตามครัวเรือนต่างๆน้ำในท่อนี้นะครับสะอาดแน่นอนครับคูคลองลำธารเล็กๆที่อยู่หน้าร้านอาหารนี้ไหลคู่ขนานไปกับคลองประปาเป็นเครื่องพิสูจน์ความแตกต่างได้อย่างดีว่าฝนตกมาน้ำในคลองใสสะอาดแต่ทำไมน้ำในคลองประปาจึงขุ่นครับ
ว่าดูนะครับมีคอนกรีตกำแพงคอนกรีตกั้นไว้นั่นแหละคือคลองประปาครับแต่ถัดออกมานิดหน่อยนะครับ คลองเรียบคลองประปาครับครับคลายว่าน้ำใสมากกว่าคลองประปาอีกนะครับทั้งๆที่ฝนก็ตกเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวขยับจากจุดนี้ไปเรื่อยๆไปจนถึงปากน้ำวัดสำแลเลยนะครับ จู่โจมถนนสามสี่เจ็ดจังหวัดปทุมธานีจากคลองประปาถนนสงประภาเลียบเลาะริมคลองมาเรื่อยๆอีกประมาณสิบกิโลเมตรกว่าๆนิดๆนะครับก็ถึงถนนสายสามสี่เจ็ดตระเวนดูจนทั่วเพื่อจะจับผิดดูซิว่ามีการก่อสร้างถมที่ถมทางของหน่วยงานใดบ้างที่ฝนตกน้ำท่วมทำให้น้ำตะกอนดินขุ่นคลักไหลลงคลองประปาเท่าที่สังเกตนะครับยังไม่พบสิ่งผิดปกติเลยครับ จู่โจมปากคลองวัดสำแลจากสะพานข้ามคลองประปาถนนสามสี่เจ็ดไปอีกหนึ่งกิโลกับสามร้อยเมตรนาทีกว่าๆก็ถึงแล้วสถานีสูบน้ำดิบสำแลเป็นอาคารประตูระบายน้ำสูบน้ำขนาดใหญ่มีรั้วรอบขอบชิดพร้อมกับป้ายประกาศครับ
ในบริเวณคลองประปานะครับห้ามอาบน้ำซักผ้าสูบน้ำจัดสัตว์น้ำและห้ามเลี้ยงสัตว์ในคลองประปาหรือจอดรถล้างรถเทสิ่งปฏิกูลต่างลงในคลองและเขตพื้นที่ของการประปานครหลวงนะครับผู้ใดฝ่าฝืนมีความผิดปรับไม่เกิน สองพัน บาทจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
มองเห็นทางน้ำแยกออกเป็นสองแพร่งแพร่งแรกคือคลองประปาที่ไหลเรื่อยไปห่างจากกรุงเทพมหานครสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรห่างจากอ่าวไทยเก้าสิบกิโลเมตรแต่ถึงโรงกรองน้ำที่สามเสนเพียงยี่สิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นครับส่วนอีกแพร่งหนึ่งโอ้ยเข้าใจผิดครับสั้นจุดจูน่าจะเป็นการสร้างเพื่อเป็นที่พักน้ำนะครับ
ตอนแรกก็ผมคิดว่าแพร่งที่ผมเดินมาอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็น คลองอีกคลองไม่ใช่ครับกลายเป็นคลองตันครับเพื่อให้น้ำมากระแทกและไหลหยุดตรงนี้และก็ไหลสะท้อนกลับไปยังคลองประปาที่ขุดนะครับไหลเข้าสู่การประปานครหลวงที่สามเสน
ช่วงถามแรงตอบแรงถึงแม่น้ำเจ้าพระยาจุดเชื่อมต่อสถานีสูบน้ำดิบสำแลมีคำตอบแล้วครับทำไมน้ำประปาจึงขุ่นครับ
เนื่องจากว่าน้ำเหนือนะครับไหลมาแล้วขุ่นคลักนะครับเนี่ยขุ่นอย่างนี้นะครับเพราะว่าฝนตกนะครับซัดเอาเศษหินเศษดินเศษทรายปนเจือเข้าไปในในสายน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่าใช้จ่ายสารส้มเพิ่มขึ้นไม่เป็นไรครับแต่ก็ขอขอบคุณริมคลองประปาไม่มีการแอบเอาน้ำทิ้งสิ่งปฏิกูลลงคลองเลยไม่งั้นค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นนะครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ เฮเฮฮาฮาปันนากระป๋าแหงมมาด้านการประปาส่วนภูมิภาคบ้างนะครับดร.ทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมทสามพร้อมคณะลงพื้นที่บูรณาการด้านประปาเพื่อรองรับพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษเตรียมความพร้อมการเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจการลงทุนและการท่องเที่ยวลุ่มแม่น้ำโขงในอนาคต ฝนตกทั่วฟ้าการประปายิ้มออกปีนี้ไม่มีภัยแล้งแล้วครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปันนะกะปังแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน